ไอโฟน เครื่องนี้ติดฟิล์มตัวเดิมมีทั้งรอยแล้วก็ฟองเต็มไปหมดเลย ลูกค้ามาที่หน้าร้านนะบอกว่าติดฟิล์มใหม่ให้หน่อย ฟิล์มเดิมติดแล้วเครื่องไม่สวยเลยเราก็จะทำการลอกฟิล์มเก่าแล้วก็เปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้ลูกค้าแบบนี้เลยจ้า ก็จะติดเป็นฟิล์มไฮโดรเจลแบบด้านคลุมรอบตัวเครื่องนะ นี่เลยรีดให้เรียบเก็บฟองเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ตัวนี้ใช้แล้วจะช่วยป้องกันเครื่องเป็นรอยกันเคสกัดขอบเครื่องด้วย มาติดป้องกันไว้ดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวถ้าเครื่องเป็นรอยเนี่ยเวลาส่งต่อหรือว่าขายต่อให้คนอื่น อาจจะโดนกดราคาได้นะ หรือใครที่สนใจมาติดที่หน้าร้าน ร้านเราก็จะอยู่ขอนแก่นติดกับห้างแฟรี่ตรงข้ามร้านทองแม่ทองพูนเลย หน้าร้านก็จะเขียนว่าศูนย์ซ่อมเด้อ นี่นะทุกคนพอติดเสร็จแล้วก็ให้นำเข้าเครื่อง buff เพื่อให้ตัวฟิล์มน่ะเซ็ตตัวได้เร็วขึ้น ติดเสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย ตัวฟิล์มก็จะเนียนเรียบไปกับตัวเครื่องแบบนี้แล้ว สวยมากๆสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือว่ามาติดที่หน้าร้าน ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือทัก inbox เข้ามาได้เลยนะ